ยืนระหว่างกันเดี๋ยวแสดงข้างหลังยืนระหว่างที่เพื่อนเขาจะได้ไม่บัง
ไหนลูกมือละ หนาวไหมหนาวไหม
ซีลูกซีขยับไปนิดนึงลูกโอเค ซีครับขยับนิดนึงครับมอนนิดนึงลูกโอเค
หนาวไหม
ข้างหลังอยู่ระหว่างเพื่อนนะ
เฮ้ยพวกเรา ไม่มีอะไรเล่นเฉยเอาใหม่หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
อ่ะน้องๆค่ะวันนี้บรรยากาศเป็นไงบ้างได้มาร่วมงานกับ GMM POCKY IDOL
ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆแล้วก็คือแบบคนเยอะมากๆคือแบบคนนี้แบบ เยอะจนถึงขั้นแบบผมพูดอะไรไม่ออกบนเวทีนะครับเป็นครั้งแรกที่ผมใต้ไมค์
ได้ข่าวว่าแบบเตรียมไว้แล้ว
เตรียมไว้แล้ว
ขึ้นเวทีปุ๊บ
ระเบิดหมดเลย
เอามาหาลูก
ก็ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าจริงๆก็อิ่มมากนะครับ พอได้มาร่วมงานงานนี้ครับ
ใช่เพราะว่ากินฉ่ำเลย
มีทั้ง POCKY นะฮะแล้วก็มีไอติมนะครับไอติมกุลิโกะนะ
ใช่ อิ่มเลยบอกเลยครับ
ครับผมก็คนเยอะมากก็ตื่นเต้นมากนะครับว่าเป็นงานเปิดที่แบบว่านานทีที่เราจะได้มาสักทีหนึง happy มากที่ทุกคนมารอกันครับผม
อ่ะซีลูก
ครับก็สนุกดีครับงานนี้เฮฮาปาร์ตี้กันเหมือนเดิมครับ
ดีครับดีดี
อร่อยครับ
ดีอร่อย
อร่อย
เฮฮาปาร์ตี้
เนี่ยปาร์ตี้
สุดๆ
ครับ
อ่ะแล้วอ่ะลูก
ตื่นเต้นมากๆเลยรู้สึกว่ายินดีที่ทุกคนมาแล้วก็ดีใจมากๆเลยวันนี้คนเยอะมาก
ว่าลูก
ครับแต่ว่า
ก็ดีใจมากครับ เพราะว่าคนเยอะมากไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ แล้วก็ กิน POCKY แล้วก็อร่อยทุกคนเลยครับชอบมาก มีความสุขมากครับ
เหมือนแก๊งนี้จะเน้นเรื่องของกิน
อ่ะ
ครับผมก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆครับที่แบบทุกคนมากันเยอะเลยครับเอาจริงๆผมก็ ครับ ก็รู้สึก ตื่นเต้น
ตื่นเต้นตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยคือตอนนี้มันเหมือนโปรเกรสที่แบบว่าขึ้นไปข้างบนแล้วรุ่มออกมาเลย
เราสลับกันเนาะพี่เนาะ
สลับกัน
เราสลับกันนะ
คืออะไรครับมา
POCKY อร่อยมาก
ผู้บริหารได้ยินไหมครับ
อ่ะแอสตันลูก
ชอบความแตกต่าง
รู้สึกดีใจเหมือนกันครับแล้วก็ดีใจครับ
ก็ดีใจตื่นเต้นใช่
ทุกคนเลยครับแต่ว่า คนเยอะมากเลยวันนี้ก็ สนุกได้มาดูซีรีส์ได้มาดูแจสเปอร์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ในนี้เขามีรุ่นพี่นะคะ
ครับผม
เขามีรุ่นพี่เคยผ่านการแข่งขันหนึ่งคน
อ๋อไม่ใช่
ใครนะซี
ใคร
นะ
ซีแข่ง Project Alpha มานะเว้ย
เต้นมีเต้นได้ไม่เชื่อลองดู
Shake it off Shake it off
Shake it off
ครับไปกันต่อ ใช่ครับผมก็ในฐานะที่เคยประกวดมานะครับ Project Alpha ของ GMMTV นั่นเองก็รู้สึกว่าพอได้ยินคำว่าประกวดมันก็แบบแอบรู้สึกแบบว่าบรรยากาศที่เราแบบซ้อมเต้นกับเพื่อนเตรียมโชว์เรียนเต้นเรียนร้องเพลงอะไรครับก็เลยแบบว่าเลยอยากให้แบบน้องๆทุกคนที่มาเนี่ยก็แบบสมัครกันเข้ามาแล้วก็ขอให้เตรียมความมั่นใจเข้ามาเชื่อว่าอันนี้เขาเน้นความแบบว่าความมั่นใจในตัวเองเรามีศักยภาพเราต้องมั่นใจตัวเองแล้วก็พร้อมโชว์ศักยภาพตัวเองแล้วก็เชื่อว่า charisma ตัวเองก็จะออกมาเองครับผม
ครับ แค่ต้องมั่นใจ
ใช่ครับ
ใช่
อ่ะแล้วอย่างคนอื่นๆอะไรเงี้ยเคยไหมที่แบบเห็นการประกวด
แอลมอนมีแอลมอนเคยประกวดไม่เคยคุยไว้
อ๋อ
ลองฟัง
บอกไว้
นะ
บอกไว้เนาะ
แล้วตัวเขายังไม่รู้เลยเนี่ย
รู้จริง
อันนี้เด็ดมากเด็ดมาก
จะบอกว่าเรื่องที่ผมจะเล่าเป็นเรื่องจริงนะครับ
ๆครับ
จริงว่า
ใช่
เจ๊แกอยากให้ใหญ่ก่อน
ผมอ่ะ เคยประกวดเด็กสุขภาพดีประจำปีครับ
นั่นไง ไม่ธรรมดา
ได้รางวัล
ได้ที่หนึ่งนะครับ
เฮ้ย
ได้ที่หนึ่งครับ
ที่ขวบอ่ะ
ตอนนั้นเขาจำกัดว่าเด็กอายุไม่เกิน 18 เดือนนะครับ
อันนี้
จริงเหรอ
จริงปะเนี่ย
จริงๆ
เดี๋ยวนะ
8 เดือน
แล้วว่าจำได้เหรอ
ไม่มีถ้วยรางวัลตั้งไว้ที่บ้านครับ
เฮ้ย
สุดยอดสุดยอดแล้วเนี่ย
เราสนใจมาประกวดอะไรไหมอ่ะ
มีใครเคยผ่านเวทีการ
ผมสนใจประกวด GMM POCKY IDOL ครับ
เฮ้ย
GMMTV POCKY IDOL ครับ
จะแข่งเลยเหรอเราจะเริ่มใหม่
เมื่อกี้นั่งคุยกันอยู่ว่าสามารถสมัครซ้ำได้ไหม
อ่ะเราโชว์ที่แนะนำตัวก่อนถ้าตอนจะประกวดเราแนะนำตัวก่อนว่าเราจะแนะนำตัวว่ายังไง
เดี๋ยวผมเอาแบบที่ไม่ผ่านก่อน
มั่นใจมากเลย
เอาแบบตัวเอง สวัสดีครับผมโปเกครับก็ความสามารถ อ้าว
มาแล้ว
เงียบเลย
เอ้า
เงียบเลย
ที่ฟังอยู่
ไอ้บอก keyword ความน่าสนใจของตัวเอง
เอาเขาเลยผมก็คือแบบเป็นคน friendly เฮฮาครับสนุกสนาน
แค่นั้นจบ
แค่นั้นจบครับ แล้วก็ให้ความสุขกับทุกคนเหมือนป๊อกกี้เลยครับ
นี่ไงเขามั่นใจตัวเอง charisma เขาเลยออกมา
ไอแอตตันเหรอครับถ้าเราประกวดล่ะ
โอ้
อยากประกวดอะไรลูก
ต้อง English please say in English please yeah English
ประกวดพูดภาษาอังกฤษกัน
ได้มีความมั่นใจในความตัวเองไง มีจริงๆมีจริงนี่ตอนประกวดเขาให้พูดสามภาษา ตอนเอาบ้าจริงๆ
ภาษาอะไรบ้างอ่ะ
จีนอังกฤษไทย
แล้วมึงภาษาอะไรบ้าง
ให้เอาท่าพูดเอ้ย
เดี๋ยวกันเ
ไปเร็วไปเร็ว
มีสามภาษา
แล้วจะอยู่ทั้งคืนลูก
แต่เราพูดอังกฤษเลยไป
สวัสดีครับผมชื่ออัสตัน Hi, my name is Aston.
你好，
大家好，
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 大家好，我是阿斯兰。
อ่ะแล้วฝั่งนู้นประกวดไหมคะ
มีไหมมีไหม
ผมเคยประกวด
แต่ว่าประกวดอะไร
เด็ก
แต่ว่าประกวดอะไร
มันเรียกว่าเพชรยอดมงกุฎหรือว่าภาษาไทย ประกวดวิชาการ แต่ว่าผมไม่ได้ชนะเพราะผมตกรอบคัดเลือกรอบแรก
แล้วพี่เซิร์ฟพี่
เคยประกวดวันสุนทรภู่
เฮ้ย ธรรมดาที่ไหน
ประกวดวันสุนทรภู่ตอนเด็กนะ วาดรูปมา
วาดรูป
ได้ไหมพี่ อ่ะเหลือคนเดียวแล้วคุณเคยประกวดอะไรประกวดอะไร
เคยประกวด แข่งต่อจิ๊กซอว์
เฮ้ย สุดยอด
หน้าตา
สุดยอดมาก
ทำไมดูแบบฉลาดที่สุดเลย
ต่อจิ๊กซอว์อะไร
ก็จิ๊กซอว์เด็กๆอ่ะ
จิ๊กซอว์คำว่ารักอะไรไม่รู้ ไม่มีอะไรต่อเดี๋ยวครับไป
แต่ทั้งหมดกับพี่ตาพี่จะเป็นรุ่นพี่แล้วนะ
อะไรครับ
เปิดแป๊บเดียวจะเป็นรุ่นพี่แล้วนะ
อ๋อเดี๋ยวต้องฝากตัวกับรุ่นพี่
เตรียมตัวรับน้องยังไง
ตัวรับน้องยังไง
น้อง
โอเกสมี
น้อง เรายังไม่ได้รับน้องแอลมอนโปรเกสเลยนะ
ใช่
แต่คนนี้ก็รุ่นน้องเรา
เพิ่งเข้ามา
น้องเลย
ผมกับแอลมอนก็เพิ่งเข้ามาสุดๆร้อนๆแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วย
อาทิตย์ก็ได้ลงตัวแทนหน่อยฝากถึงน้องๆที่อยากมาประกวด
ใช่ครับ ก็ฝากถึงน้องๆนะครับที่จะมาประกวด GMMTV POCKY IDOL นะครับก็ใครคิดว่าตัวเองมีศักยภาพดีๆมีความสามารถแล้วก็มีความมั่นใจตัวเองเนี่ยก็สามารถสมัครเข้ามาเลยนะครับพวกเรา อยากให้คนที่มีความมั่นใจตัวเองศักยภาพแล้วก็มี charisma ที่แบบว่าที่มันโดดเด่นเนี่ยสมัครเข้ามาเลยครับพวกเราอยากได้ทุกคนมาเป็นรุ่นน้อง
ก็แค่แบบบอกว่าแบบยังไงแบบแค่ลงมือทำ
ใช่
แค่ลองดูว่าแบบตัวเองแบบจะชอบไหมหรือว่าอะไรไหมคือบางอย่างเราอาจจะไม่ชอบก็ได้ แต่พอเราเข้า GMMTV มาเราก็อาจจะชอบก็ได้ เช่นผมกัน อย่างเช่นแบบผมกับม่อนตอนแรกไม่ชอบเต้น
ครับแล้วตอนนี้
ชอบเต้นแล้วผม
อ๋อ
รู้สึกว่าแบบการเต้นมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่แบบทำให้เราแบบพัฒนามากขึ้น
ตอนแรกนี่ก็ไม่ชอบเต้นเหมือนกัน
แล้วตอนนี้ครับ
ก็ยังไม่ชอบเหมือนเดิมไม่ใช่
คนนี้เต้นเก่งมากเลยนะ
ใช่เหรอลองดูมา
ใจกินออก
ใจกินออก
เดี๋ยวไม่มันพังไม่
อ๋อโอเค
อันนี้ถามถึง part งานของแต่ละคู่บ้าง
ครับ
อ่ะเริ่มจากว่าลูก
part งาน
มีผลงานอะไร
ฝากงาน
เตรียมจะ
จะได้รอติดตาม
เตรียมจะมีผลงานอะไรบ้างพวกเราน่ะ
ก็ มีซีรีส์นะครับเรื่องมูเตเลิฟตอนเจ้าวัดพระนะครับ ก็ถ่ายจบแล้ว ฝากด้วยนะครับว่าจะ on เมื่อไหร่ก็ฝากติดตามดู
ครับผม
แล้วก็มีอีกเรื่องนึงนะครับเรื่อง Head to Head ครับเป็นซีรีส์ของพวกเราสี่คนครับซีเกมของจาว่านะครับ
ครับผม
ก็ใกล้ๆจะถ่ายแล้วนะครับช่วงนี้
เปิดไป2คิว
แล้วถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้ว
เป็นไงบ้างเด็กหนุ่มสี่คนอยู่รวมกันมัน
ใช่ มันน่ารักไหมครับพี่ อุ้ยตาแข็งแล้วครับเนี่ย
เป็นไงบ้าง
เขาจบพยาบาลมา
อ๋อ อยู่ก็ต้องแบบดูแลกินนิดนึงเพราะว่ากินดื้อมาก
ให้พูดใหม่ให้ดูแลใคร มาฝากผลงานเลยครับก็ผมซีคินนะครับก็มีมูเตเลอร์เหมือนกันตอน หมอดูทักครับนะครับใช่ใช่แล้วก็มี Head to Head ไหนเขาไหนว่าพวกมันไม่ถูกกัน
เราเล่นเรื่องเดียวสองเรื่องเลยนะ
ใช่ ได้ครับ
อย่างที่พี่บอกว่าที่เปิดไปแล้วอ่ะได้เริ่มถ่ายทำไป
ไป2 คิวแล้วครับ
เป็นไงบ้างคะ2 คิว
เป็น2 คิวที่สนุกมากเป็นอะไรเป็นเรียกอะไรได้เจอ culture shock culture shock
ยังไงจะว่ากลัวนะ
ได้ปะวะ เอาเป็นว่าไปผ่านนี้ไม่เอาเลยครับผมตัดทิ้ง
หลังไมค์ต้องเล่า
หลังไมค์ครับหลังไมค์
หลังไมค์ต้องเล่า
ถ่ายซีรีส์เรื่องนี้ซีรีส์ที่คุณทั้งสี่คนเล่น
ครับ
ทำไมแฟนๆต้องแบบต้องรอติดตามดูเพราะอะไร
มันต้องดู
คือเป็นอย่างนี้คือแบบ เป็นซีรีส์วายใช่ไหมแล้วแบบคือมันจะไม่ใช่แค่เคมีระหว่างคู่นี้กับคู่นี้
ได้
แต่แบบทุกคนมันมีแบบเคมีความสัมพันธ์ต่อกันหมดเลย
ใช่
เป็นเพื่อนกันทั้งแก๊ง
เหมือนเป็นเพื่อนจริงๆ
อาจจะได้เห็นแบบอะไรเคมีแปลกๆใหม่ๆหรือ
ใช่ครับ
ship เรือผีคู่อะไรก็ว่ากันไป
ครับ
เพราะว่าทุกคนมี moment กันหมดสี่คน
ครับครับผมใช่ครับผม
ก็คือเป็น mood น่ารัก
เป็น mood เอาจริงๆตอนเวิร์กช็อปก็คือ เหมือนอยู่กับแก๊งเพื่อนเลย
ใช่
จริงเป็นอย่างนั้นจริงๆครับไม่เชื่อต้องรอดูต้องรอชมครับ
ได้ชม
ได้ชม
เร็ว
เร็วๆนี้ครับผม
ไม่น่าเร็วมาก
เร็วๆนี้
มาวันนี้บ้าง
พัน
ข้างหลังก่อนซีรีส์เขากำลังแบบ
กำลังมา
ใกล้แล้ว
Boy in Love
สวัสดีครับผมแอสตันนะครับ
ครับสวัสดีครับผมชมคุณนะครับ
จากซีรีส์เรื่อง
เปิดเทอมใหม่หัวใจหันรัก
เหมือนเตรียมกันมา
อันนี้เป็น
ภาพประจำ
ไม่จ
สุด
ยอดมาก ซีรีส์ใกล้จะจบแล้ว
ยังไงบ้าง
รักเป็นหรือยัง
เขารักกัน
ก็ยังรักอยู่
เมื่อไหร่คุณแม่จะแบบปล่อยให้เราได้แบบหวานฉ่ำนะคะ
เฮ้ยแต่ตอนนี้คุณแม่เขาก็เริ่มใจดี
ก็เริ่มใจดีขึ้นแต่อาจจะมีความติดนิดนึง
ใช่
ก็ฝากซีรีส์ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
Boy in Love on ตอนนี้ EP อะไรครับ
EP
ครับ
เฮ้ย
เก้าแล้ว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 
ตอนนี้เหลือกี่
EP
อีก
3 EP
3 EP ที่เหลือเป็นไงฮะ
ครับ
คู่เราหวานไหม
ฮอปฮอปฮอป
ฮอปเลยเหรอ
หวานทุกวัน
ฮอปเลยเหรอฮอปยิ่งกว่าอีกเหรอ
ใช่
มันฮอปอยู่แล้วมันจะฮอป
ฮอปมากผมบอกเลย
เขาทำไงเขาทำไงเขาทำไง
ดูหน่อย
อ๋อ ชอบการโปรโมทเพลงมาก
ใช่ไหม
ใช่ใช่
เพลงอะไรยังไงลูก
เพลงชื่ออะไร
ชื่อฮอปฮอปฮอปครับ
ดูได้บน ดูได้บน GMMTV Records ครับบน YouTube
ครับใช่
ก็ไปฮอปกันได้
ครับแล้วซีรีส์ Almond Progress ล่ะครับ
มีไหมครับมีไหมครับ
ยังไงมีหรือยังมีวางหรือยัง
เฮ้ยทำไมผมต้องแบบกั้นใจขนาดนี้
รอติดตาม
ไอมอนบอกแล้วกัน
คือมันบอกได้ใช่ไหม
บอกได้บอกได้บอกได้
แต่อย่าบอกเยอะ
อย่าบอกเยอะอย่าใจเย็นบอกเยอะใจเย็นนะ
มีหรือไม่มี
ค่อยๆ
ลองกระซิบลองกระซิบนิดนึงลองกระซิบพี่ด้านซ้ายก่อนมาพูดหน่อย
นิดหน่อย
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้
รอติดตามเร็วๆนี้
ก็บอกแบบว่าซีรีส์เราสองคนก็
แน่นอน
มีแล้วเอาไม่แน่นอนไม่แน่นอนครับ แล้วก็ยังไงก็ต้องติดตามทาง GMMTV ครับ
ติดตามใช่
เร็วๆนี้จะไป fan meet กันแล้วนี่ใช่ไหม
Fan Day Fan Day โอซาก้าครับ
เป็นไงเป็นไงเป็นไงเตรียมตัวยังไงเตรียมตัวยังไงเตรียมตัวยังไง
ม่อนตื่นเต้นมาก
ไม่ยกแล้ว
ให้ม่อนบอกความรู้สึกว่า
ตื่นเต้นมากเลยครับ กับคำตอบโปรเกรสเมื่อกี้นะ โอเค เราจะเตรียมตัวไป fan day Fan Day โอซาก้าก็โหเราซ้อมหนักมากซ้อมหลายอย่างมาก
Fan Day ที่
แต่ว่า
ใช่
ซ้อมตอนนี้ก็เป็นอยู่ใน part ของการซ้อมร้องไปก่อนนะครับ แต่ว่าจะบอกว่าเลือกเพลงอะไรก็ต้องรอติดตามครับเพราะว่า
แอมมาร้องส่วนโปรเกรสคุณเต้น
ใช่เอ้ย
ไม่ใช่
อันนี้ safe อันนี้ safe
ร้องกันทั้งคู่สิ
ใช่
ใช่เราจะโชว์จะเป็นยังไงก็ไม่รู้ต้องไปดูเองนะครับ
เลือกเพลงอะไรไปโชว์
เรียกเอ้ยไม่บอก
ไม่ยอมโดน
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่เซอร์ไพรส์เอ้ย
ไหม
เอาเหรออันนี้เหรอไม่รู้ต้องไปดูที่โอซาก้าเลย
ฝากถึงแฟนๆหน่อยเดี๋ยวรอเจอพวกเรานะ
ให้แอมมอนฝากเลยกัน
เดี๋ยวรอเจอพวกเราที่โอซาก้านะครับ
เอาแค่นี้เหรอไม่ได้บอก
เจออะไรความสดใส
ถ่ายได้ด้วย
ฮะ
เอาบอก
อ๋ออย่าลืมนะครับGMMTV Fan Day 22 in Osaka ครับเราเดี๋ยวพวกเราสองคนร้องเพลงอะไรก็จะต้องรอไปติดตามดูกันนะครับว่า
ครับผม
ที่โอซาก้าจะเป็นเพลงอะไรนะครับ
ครับผมเอาจริงนะเนี่ยเก่งผมเก่งมากเลย
ด้วย
ครับผม
เอาไปตรงกลางโน้ต
ครับผม
ถ่ายรูป
สุดท้ายฝาก
กล้องไหนดีครับกล้องไหนดีครับ
กล้องไหนครับ
ฟัง